อันยองครับทุกคนแล้ววันนี้นะครับ prong ก็จะมาทำคลิปสอนแบบสไตล์มินิมอลนะครับ แล้วก็เป็นคลิปแบบเพลงอย่างนี้ เลยถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ
You know what I think?
คลิปนี้
I think
prong ก็จะมาสอนแบบละเอียดเลยนะครับ
that
ตั้งแต่
you
เริ่มแต่งรูปขั้นตอนแรกเข้าไปใน
are dope.
Picsart นะครับ หลังจากนั้น prong ใช้ Cupcut นะครับในการตัดเนาะถ้าเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้วนะครับ
Really dope. Yeah.
ไปดูกันเลย
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ไปที่แอป Cupcat กดรูปบวก แล้วก็กดเลือกรูปได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาใส่เพลงกันนะครับ แอป Documents นะครับ ซึ่งนี่เลย เป็นแอปที่เอาไว้โหลดเพลงใน TikTok นะครับ แล้วก็ใส่ฟอนต์อะไรอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ส่วนฟอนต์นะครับ prong ก็จะโหลดใน DaFont นะครับ อ่ะเราก็พิมพ์คำว่าตัวดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เขียนว่าดาวน์โหลด TikTok นะครับ แปลงเป็น เอ็ม พี สาม เนาะ แล้วเราก็จะเจอเว็บไซต์อันแรกเลยเนาะ ที่เป็นสีม่วงๆอันนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลย พอคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะไปที่เว็บ เอ่อ ไปตัวที่แอป TikTok นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวอันนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าแชร์ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาใส่ในลิงก์นี้นะครับ ซึ่งก็คือแอปดาวน์โหลดตัว เอ็ม พี สาม นั่นเองนะครับ แล้วเราก็โหลดเป็นดาวน์โหลดเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ ก็คือเราจะเอาแค่ตัวเพลงเนาะ ก็เลยต้องดาวน์โหลดเป็น เอ็ม พี สาม แล้วเราก็กดเครื่องหมายตรงนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าแชร์ แล้วก็กดเข้าไปใน Cupcut นะครับ พอกดเข้าไปใน Cupcut มันก็จะขึ้นเพลงแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะกดเพิ่มคำว่า bit นะครับ ตรงด้านล่างขวา ตรงด้านล่างเลยนะครับ อ่า แล้วเราก็พยายามฟัง เพลงนะครับ
You know what I think? I think
ซึ่งสามรูปแรกนะครับ
that
ก็จะอยู่ที่ตรง
you
I think นะครับ
I think
แล้วก็เป็นรูป
that
รูปที่สามที่จบคำว่า I think พอดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็
that you
แล้วก็ that you ก็คือจะเป็นจังหวะทีละตัวทีละตัวนั่นเองนะครับ
are
แล้วก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ
are are
ไอ้จุดๆตรงนี้เราก็จะแบบไปใส่รูปในนั้นนั่นเองนะครับ
dope, dope. Like
และจุดๆตรงนี้ก็คือนอกจากใส่รูปก็ยังต้องใส่ฟอนต์ไปด้วยนะครับ มันก็จะเป็นตรงกับจังหวะเพลงที่เราอยากได้นั่นเอง
Like really dope.
ซึ่งจังหวะสุดท้ายก็คือขึ้นต้นด้วย
Like really dope.
I นะครับ I really dope I นะครับ ไปจุดตรง I นั่นเอง
Like really dope. Yeah. You know what I think? I think That you are dope.
อ่าพอเราฟังเพลงเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่
Like really dope. Yeah.
text นั่นเองนะครับ เริ่มจากที่เราเข้าเว็บไซต์ Safari นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เออเราจะโหลดใน DaFont นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บ DaFont ได้เลยนะครับอ่าเราก็จะเห็นมุมขวามือที่เขียนคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ทำการคลิกนะครับ แล้วเราก็จะเห็นลูกศรด้านบนเนาะอ่าแล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดอีกรอบหนึ่งนะครับ พอเราเห็นอันนี้ขึ้นมาแล้วก็กดเข้าไปที่ตัวชื่อฟอนต์นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องไปแตกไฟล์นะครับ แล้วเราก็ค่อยกดเข้าไปอีกรอบหนึ่งเป็นไฟล์อันนี้นะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปที่ CapCut เลยนะครับผม พอกดเสร็จก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าแอปนะครับ แล้วก็จะมีชื่อฟอนต์นะครับ นี่ตรงนี้เลย แล้วเราก็คลิกชื่อฟอนต์ไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ชื่อฟอนต์แบบนี้เลยนะครับ ง่ายแค่นี้เองนะครับทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราก็กดที่สไตล์นะครับ และเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะครับ หรือว่าสีตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ ก็แล้วแต่ละคน create ได้เลยนะครับ ซึ่งฟอนต์ตัวนี้ไม่จำเป็นจะต้องทำตามแบบที่พองทำก็ได้นะครับ เอาที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ลงมาใน layer ประมาณวางไว้ตรงกลางนะครับ แต่จริงๆถ้าเพื่อนๆชอบแบบไหนก็คือวางไว้ตรง
You know what I think?
นั้นได้เลยนะครับ
You know what I think?
พอเราได้ฟอนต์แล้วก็สีเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาปรับแต่งความยาวของคลิปนะครับ ซึ่งเวลาทั้งหมดอยู่ที่ สิบเอ็ด วินาทีนั่นเองนะครับ เราก็เลื่อนไปเลยนะครับ แล้วก็ให้สังเกตด้านซ้ายมือมันจะมีวินาทีอยู่ที่แถบสีขาวดำๆนะครับ ใช่ก็พอเป็น สิบเอ็ด วิก็ค้างที่ตรงนั้นได้เลยครับ แล้วก็ลบออกไปตรงนั้นเนาะ เพราะว่ามันเป็นส่วนเกินที่เป็นโลโก้ CapCut หลังจากนั้นเราก็เริ่มดูเลยนะครับว่าอ่ะเราจะเริ่มใส่ตัวรูปภาพกันเลยนะครับ การใส่รูปภาพในคลิปนี้นะครับ เราก็จะต้องดูตามเส้นจุดปะลูกเอ่อไข่ปลาสีเหลืองๆนะครับ ให้รูปแรกของเรานะครับ เป็นจุดปะอันแรกนั่นเองนะครับ แล้วก็แล้วก็ตัวที่จบนะครับ ก็จะเลยคำว่า I think มานะครับ ส่วนไอจุดปะอันที่สองนะครับ ก็จะเป็นรูปที่สาม แล้วก็เป็น layer เดียวกันอันสุดท้ายของ I think เลยไปหน่อยเหมือนกันนะครับ ส่วนอันที่สามก็จุดปะอันที่สามเหมือนกันนั่นเอง ง่ายๆเลยครับทุกคน
Once upon a time that they threw away. And the fear that I'm fighting is constantly rising in the back of my mind. Is that you'll finally open up your eyes, that you'll leave me for another guy. Yeah, it's a scary truth that maybe I don't know you in the way they do. You always tell me I'm the only one you wanna be with, so why can't I believe it?
You know what I think? I think.
Yeah, old boyfriends kinda scare me, 'cause they all got a little bit of history with you. Even when you try to Tell me that I got no real
ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของตัวฟอนต์นั่นเองนะครับ เราก็จะพิมพ์คำว่า I think ไปนะครับ แล้วก็ใส่อยู่ในจุดปะ สีเหลืองไข่ปลาอันที่สามนั่นเองนะครับ แล้วก็จบตามรูปแรกได้เลยนะครับผม นี่ easy มากๆครับทุกคน อันนี้นะครับก็ทำเหมือนอันแรกเลย แล้วก็ไปที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ไปโหลดคำว่าตัวฟอนต์อันนี้มานะครับ เดี๋ยวผมแปะฟอนต์ให้ดูเนาะ ฟอนต์ตัวที่สองอันนี้ก็คือ Bell เอ็ม ที นะครับ โหลดในเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับ เขียนว่า Bell เอ็ม ที ไปเลยนะครับ อ่า แล้วเราก็จะได้ฟอนต์ตัวนี้มาเลยนะฮะ แล้วเราก็เอามาใส่ในรูปที่สามนั่นเองนะครับ เขียนว่า I think ซึ่งหลังจากนี้นะครับ เราก็ โอเคเขียนเสร็จแล้วเราก็มาเรียง layer ตามที่เราชอบได้เลยนะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะเรียงไว้ตรงกลาง หรือว่าตรงท้ายตรงข้างบนก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเลยนะครับ พองรู้สึกว่ามันเป็นงานศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ก็ อยากเรียงตรงไหนเรียงไว้ได้เลยครับ เอาที่เราชอบนะครับ รู้สึกว่า happy กับมันก็เท่านี้ก็โอเคละฮะ ตัวฟอนต์ตัว Bell ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีฟอนต์ใหญ่พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็มีตัวเฉียงเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็พอแตกไฟล์เหมือนอันแรกที่ให้ดูเสร็จนะครับ เราก็ต้องกดเข้ามาแตกไฟล์ในนี้ก่อนเนาะ มันถึงจะแบบมีตัวฟอนต์ที่เป็น เอ่อ ที่ดาวน์โหลดออกมาข้างนอกเอามาใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมแตกไฟล์เหมือนที่พองทำตอนเมื่อกี้ให้ดูนะครับ ครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการจัดเรียง layer นะครับ ก็คือเรียงจากรูปหนึ่งรูปสองแล้วก็รูปสามนะครับ ให้มีตำแหน่งที่เอ่อเรารู้สึกว่าพอใจมากที่สุดนะครับ แล้วก็วางตำแหน่งฟอนต์ให้แบบเหมาะสมกับรูปภาพนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็แล้วแต่สไตล์ได้เลยนะครับ ใครอยากแต่งแบบไหนก็คือแต่งได้เลยนะครับผม หลังจากที่เราแต่งเสร็จนะครับ เราก็จะต้องกดที่ตัวสีส้มตรงนี้นะครับ เพื่อดึง layer ของฟอนต์นะครับ ให้มันจบพอดีกับรูปที่สามนะครับผม
I got no real reason to worry. My mind starts to imagine things that never happened. I start to believe that you're still in love.
You know what I think? I think that
อ่า พองก็จะเริ่มดึงให้ตรงกับเส้นสีแดงนะครับ ทุกคนลองสังเกตดูเนาะ อ่า มันก็จะจบที่เป็นอย่างนี้พอดีเลยนะครับ
Think
ตัวอักษร I think กับรูปที่สามก็คือจะจบรูปพร้อมกันนะครับ
that you
ก็จะเป็นภาพดำ แล้วก็ตัดไปที่เซตใหม่ได้เลยนะครับ ก็คือเป็นเซต ภาพของพองที่เป็นรูปสีขาวเนาะ ก็ตามจุดไข่ปลาเหมือนอันแรกที่พองสอนเลยนะครับ เท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้คลิปที่แบบ เอ่อ finish look ขึ้นมาที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะครับผม ใช่ prong ก็เรียงไปเลยนะครับแล้วก็ไปจบ
That you are dope.
คำว่า dope นะครับ
Are dope.
ซึ่งรูปแรกนะครับ ก็เป็นจุดไข่ปลาอันที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ไว้ที่ภาพด้านบนสุดนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะฮะ <laughs> มันกดผิด อ่า โอเค รูปที่สองกันเลยครับ แล้วก็กดถัดไป จัดวาง layer ให้เหมาะสมตามรูปภาพนะครับ แล้วก็วางไว้ที่ไข่ปลาอันที่สองเหมือนเดิมนะครับ แน่ ใช่ ทุกคนต้องสังเกตดีๆนะครับ ไข่ปลา ใช่ ตรงนี้แหละครับ อืม เวลาเราจะขยับนะครับ เราก็ขยับตรงกรอบสีดำข้างนอกเนาะเมื่อกี้
Scare me. They all got a little bit of history with you. Even when you try to tell me I got no real reason to worry.
และอันนี้ก็เป็นรูปที่สามนะครับ ที่เราจะแต่งกัน
I know aren't happening. I start to believe that you're still in love with some other has-been. Baby, I'm just asking, do you think I'm gonna be the last one? Last one. Do you think I'm gonna be the last one?
That you are dope.
I scrolled down your Insta page, saw a picture that I didn't wanna see. He had his hand around your waist and a smile on your face, like the way you look at me. 'Cause only eight months ago he was holding your hand, slow dancing and
That you.
ครับ และนี้ก็เป็นเซตสุดท้ายนะครับ ที่prong จะเอ่อลงรูปอันนี้นะครับ ก็คือเป็นเซตที่นั่งนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ทุกคนแบบร้องขอนั่นเองนะครับ เป็นตัวไฟล์ที่แบบ ใช่ เป็นตัวที่prong สอนแต่งนั่นเองอันนี้นะครับ ใน TikTok ก็เอาเป็นจุดไข่ปลาอันแรกเหมือนเดิมเลยนะครับ รูปแรก อืม ส่วนไอ้ตรงที่อยู่ข้างหน้าตรงนั้นไข่ปลาอีกจุดหนึ่งที่อยู่ตรงช่องนั้นนะครับ ก็คือเอาไว้ใส่คำว่า dope นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายสุดที่เป็นไข่ปลาอันนั้นก็คือใส่คำว่า I really dope นะครับ I really dope นั่นเอง ก็เราก็เลือกรูปที่เราแบบอ่ะชอบได้เลยนะครับ แล้วก็จัดเรียงตามสไตล์เราได้เลยนะครับ อย่าลืมสำคัญนะครับ ก็ใส่ไปตรงตาม drop ไข่ปลานะครับ ให้มันตรงกันนะครับ รูปที่หนึ่งก็คือ drop แรก รูปที่สองก็คือ drop ที่สอง รูปที่สามก็คือ drop ที่สามนั่นเองนะครับ ใช่ ตามที่เราจุดที่เราเพิ่ม bit ไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ เท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้แบบ รูปที่แบบ ตรงกับเพลงตรงกับจังหวะแล้วนะครับ แล้วก็จะทำให้แบบเออเพลงมันดู smooth มากยิ่งขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อย่าลืมจัดวาง layer ตามที่สไตล์เราชอบนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเราก็จะไป
Like really dope.
ใส่ text นั่นเองนะครับ
Things that never happened. I start to believe that you're still in love with some other has-been. Baby, I'm just asking, do you think I'm gonna be the last one? Do you think I'm gonna be the last one?
ครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใส่คำว่า drop นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะใส่ตามสีที่เราชอบ แล้วก็ฟอนต์ที่เราชอบได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ เราก็จะต้อง รู้นะครับว่าจังหวะเพลงนี้มันอยู่ตรงเส้นไหนนั่นเองนะครับ เราก็จะขึ้นคำว่า drop นั่นเองนะครับ
Still scare me.
เพราะฉะนั้นเราก็เวลาเราแต่งคลิปไปนะครับ เราก็อย่าลืมฟังเล่นเพลงนะครับ กด ลูกศรตรงเครื่องหมายอันนี้เอาไว้นะครับ เราจะได้รู้ว่า เออฟอนต์เราจะต้อง ขึ้นจังหวะยังไงนะครับ ซึ่งเราก็เพิ่มในคำว่า bridge ไปแล้วถูกไหมครับ ทุกคนเพิ่ม bridge ไปแล้ว มันก็จะมีคำว่า เออช่องว่างๆตรงนั้นไว้อยู่เนาะเราก็จะเห็นว่าเออต้องใส่ตรงไหนอะไรเงี้ย ใช่ แต่อันนี้ก็คือจะใส่เป็น เป็น that you are dope ใช่ that you are dope เราก็คือไปใส่ตามจังหวะได้เลยนี่ เราก็จะเห็นไข่ปลาอันที่สอง you ก็จะอยู่จังหวะไข่ปลาอันที่สองนะครับ แล้วก็ that ก็จะอยู่จังหวะไข่ปลาอันแรกนะครับ แล้วก็ you that you แล้วก็ตัว r ไข่ปลาอันตัวที่สามนะครับ แล้วก็ไข่ปลาตัวที่สี่ก็น่าจะเป็น dope อ่า แค่นี้เลยครับง่ายๆทุกคน ก็ไปใส่กันเลยครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็จะดึง ตัวฟอนต์เรานะครับ ให้มันจบกับจังหวะ จบจังหวะก่อนหน้า drop นะครับ หนึ่งจังหวะนั่นเองนะครับ และในส่วนตรงนี้นะครับ เราก็จะใส่ ตัวฟอนต์นะครับ ให้ตรงกับไข่ปลานั่นเองนะครับ U ก็จะเป็นไข่ปลาที่สองนะครับ แล้วก็ R นะครับ ก็จะเป็นไข่ปลาที่สามนั่นเองนะครับ ไข่ปลาก็คือตัวจุดเหลืองๆนั่นเองนะครับผม อ่า แล้วเราก็จะเลื่อนตัว R นะครับ ไปจังหวะไข่ปลาที่สามนั่นเอง นี่ ใช่ เราใช้ตัวสีขาวเป็นตัวกำหนดเส้นก็ได้นะครับ มันก็ยึดเส้นได้เหมือนกันนะทุกคน มันจะเป็นเหมือนกับแม่เหล็กติดไปนะครับ
That are
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะยากนะครับทุกคน
dope.
มัน มันทำได้นะครับ
You are dope.
โอเค หลังจากนั้นเราก็จะใส่คำว่า dope นั่นเองนะครับ ตัว อ่ะ เราก็อยากให้เป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์อะไรก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ ใช่ เราก็ไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงกลางแล้วแต่ที่ทุกคนชอบนะครับ ฟอนต์ทุกคนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ตรงคำว่าฟอนต์นะครับ แล้วก็สีก็มาจากคำว่าสไตล์นะครับ
Are
อืม
dope.
แล้วเราก็เช็คว่า เอ้ย มันเลยนะ อะไรเงี้ย เราก็เลื่อนกลับมานะครับ เพื่อให้มันฟอนต์มัน drop ไปก่อนนะครับ ฟอนต์มันหายไปแล้วก็ขึ้นภาพมาเป็นรูปอย่างนี้เอง นั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้ก็ไม่ต้องใส่ฟอนต์แล้วนะครับ ก็ไปใส่จังหวะสุดท้ายเลย I really dope นั่นเองนะครับ ใช่ อันนี้คือผมอะลืมแต่ง layer สามไง <laughs> คือ ใช่
Dope.
อ่ะ โอเค ก็โอเคละ
Really?
ใช่ แล้วเราก็มาแต่งตัวฟอนต์นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือใส่คำว่า I really dope นั่นเอง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โอเค Like really dope ก็คือพูดผิดอะทุกคน คือแบบ like really dope ไม่ใช่ I really dope นะทุกคน ก็คือไปใส่ตามที่ทุกคน อ่ะ ตามนั้นได้เลยนะครับ ก็คือพูดผิดไปเยอะมาก I really dope อันนั้นนะฮะ ก็คือสะกดถูกบ้าง พิมพ์ผิดบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผม
She out there rolling on four wheels like she famous. What makes us think going up has to be the final destination? Watching her throw her hands up. It's a beautiful intoxication.
You know what I think? I think that
ครับ หลังจากที่เรารู้สึกว่า
you are
อ่าคลิปมัน
dope.
finish look แล้วนะครับ เราก็จะมาทำการ export ไฟล์กันนั่นเองนะครับ
Like really dope. Yeah.
ก็ให้เพื่อนๆคลิกไปทางที่ปุ่มขวาด้านบนได้เลยนะครับ ที่มันเป็นรูปแบบ อ่า ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็รอการดาวน์โหลดแล้วเราก็ไปโพสต์ลง TikTok ไอ จี Real Story เลยก็ได้นะครับผม
You know what I think?
ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์แล้วก็กด
I think
Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากได้คอนเทนต์แนวไหนนะครับ
that you are
หรือว่าอยากให้ prong ทำแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ด้าน
dope.
ล่างได้เลยนะครับ
Like really dope.
บ๊ายบาย
Yeah.